สวัสดีค่ะสำหรับ pop-up ที่คุณครูให้ทำของนักเรียนชั้นป .ห้า และนักเรียนชั้นป .หก นะคะหนึ่งใบใช้สำหรับ เขียนความรู้สึกหรือทำการ์ดที่ระลึกให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ก็คือคุณครูเบญจวรรณและคุณครูสิทธิชัยนะคะ ให้นักเรียนเลือกเขียนเป็นการ์ดหนึ่งท่าน นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านให้ใช้ การทำคลิปวิดีโอส่งมาให้นะคะสำหรับการเขียนการ์ดนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะของบางคนก็จะเป็นสอง สองส่วนนะคะ บางคนก็เป็นส่วนเดียวนะคะ ให้คุณครูลำพูสอนให้นะคะ เขียนความรู้สึกนะคะ หรือข้อความที่นักเรียนอยากจะฝากเอาไว้ให้กับคุณครู ท่านที่นักเรียนจะมอบการ์ดให้นะคะ ส่วนด้านล่างก็ให้คุณครูธรรมนูญแก้วใหญ่สอนเขียนข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียนคือผู้มอบการ์ดให้นะคะอ่าอย่างเช่นชอบอะไร นะคะ ชื่อเขียนด้านล่างแล้วนะคะ เขียน ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณครูที่นักเรียนจะมอบการ์ดให้บ้าง นะคะ ก็เขียนลงไปตรงนี้ ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ครูธรรมนูญแก้วใหญ่สอนนะคะถ้านักเรียนจะมอบให้คุณครูสิทธิชัยนะคะ ก็เขียนเกี่ยวกับคุณครูสิทธิชัย ถ้านักเรียนจะมอบให้คุณครูเบญจวรรณก็เขียนแล้วก็ติดภาพ เกี่ยวกับคุณครูเบญจวรรณนะคะ แล้วก็ก่อนที่นักเรียนเอามาติดตรงนี้นะคะ นักเรียนปริ้นออกมา เป็นกระดาษ ธรรมดาใช่ไหมก็ต้องมีความแข็งหน่อยก็เอาไปติดบนกระดาษ ร้อยปอนด์หรือกระดาษวาดเขียนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดให้มาเป็นเป็นตัวตัวแล้วก็มาติดให้มันดู pop-up ขึ้นมานะคะ ติดนะคะสามที่ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการ์ดที่ระลึกสำหรับคุณครูหนึ่งท่าน นะคะ อีกหนึ่งท่านก็ให้ทำเป็นวิดีโอนะคะ คุณครูจะสอนนะคะว่าต้องพูดว่าอย่างไรบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากสวัสดีกันก่อนนะคะ ไหว้ให้สวยๆ อ่านะคะ ไหว้คุณครูก็หัวแม่มือจะหลดที่ปลายจมูกนะคะ ก้มหัวลงไปด้วยแบบนี้นะคะ อ่าไหว้เสร็จค่อยพูดนะคะ ไม่พูดพร้อมกับไหว้นะลูก ไหว้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ ถ้าพูดพร้อมกับไหว้เขาเรียกว่าสวดแล้วค่ะ นะโมตัสสะ ตัวอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงเอรวรรณ สรกุล เรียนอยู่ป ห้า ค่ะ เคยเรียนกับคุณครูสิทธิชัยตอนป สาม นะคะ คุณครูสอนคณิตศาสตร์ให้หนูคิดเลขเป็นนะคะ สนุกมากเลยค่ะ ก่อนเรียนคุณครูจะให้ร้องเพลงทุกวันเลยค่ะ เมื่อเขียนไม่ถูกก็โดนตีนะคะ มือเจ็บบ้าง ตูดเจ็บบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณคุณครูนะคะ ที่สอนให้หนูได้คิดเลขเป็น ได้ เก่งคณิต ตอนนี้คุณครูไม่ต้องตีแล้วนะคะ หนูเก่งคณิตแล้วค่ะ คุณครูไม่ได้สอนแล้วก็คิดถึงหนูบ้างนะคะ มาเยี่ยมพวกหนูบ้างนะคะ ขอขอบคุณคุณครูมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้คุณครู มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สนุกกับการอยู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็พูดประมาณนี้นะคะ พูดว่านักเรียนมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณครู ท่านที่นักเรียนจะทำวิดีโอให้อย่างไรบ้างนะคะ ก็กล่าวความรู้สึกไป ทำนองเดียวกับที่คุณครูลำพูสอนก็ได้นะคะ ที่เขียนความรู้สึกนะคะ เพียงแต่ใส่ชื่อให้ตรงกับคุณครูที่นักเรียนจะมอบให้นะคะ เขียนก่อนว่าจะพูดอะไรบ้างนะคะ เขียนลงในกระดาษแล้วก็ฝึกพูดนะคะ ฝึกพูดให้เป็นธรรมชาติ แล้วค่อยอัดนะคะ อัดวิดีโอ แล้วก็ส่งคุณครูมานะคะ คุณครูจะให้คะแนนในวิชา การงานอาชีพ แล้วก็ จะตัดต่อให้คุณครูที่นักเรียนมอบให้ คุณครูทิชัยก็ตอบกันเฉพาะของคุณครูสิทธิชัยนะคะ คุณครูเบญจวรรณก็ตอบกันเฉพาะของครูเบญจวรรณ ป๊อปอัพก็เหมือนกันนะคะ คุณครูก็จะนำมาเข้าเล่มติดกาวต่อกันเป็นเล่ม แล้วก็ทำเป็นเล่มมอบให้คุณครูนะคะ แต่ละท่านค่ะ แล้วก็ส่งมอบให้คุณครูท่านได้ไปไว้ดูไว้ชมเมื่อยามคิดถึงนะคะ